สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่สิบเก้าในเทศกาลธรรมดานะครับ บทพระวรสารเป็นบทที่เราอ่านต่อกันมาได้ สองสามอาทิตย์แล้วนะครับเป็นเรื่องที่พระเยซูเจ้าทรงทวีขนมปัง เลี้ยงคน ห้าพัน คน แล้วหลังจากนั้นพระเยซูเจ้าเห็นว่าเขาเนี่ย ตามพระเยซูเจ้าไป อีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบกาลิลีก็เตือนเขาบอกว่าอย่าแสวงหาอาหารที่กินแล้วตาย ที่ท่านตามเรามาเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าท่านเข้าใจเครื่องหมายอัศจรรย์ที่เรา ทวีขนมปังเลี้ยงท่านแต่ท่านติดใจในขนมปังที่ได้รับประทานใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมาพิจารณาว่าพระเยซูเจ้ากำลังจะสอนเขาว่าอย่ามาติดใจอยู่กับเรื่องอิ่มท้อง ข้าวของเงินทองวัตถุในโลกนี้เท่านั้นการทวีขนมปังมีสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่นะครับพ่อก็เริ่มหัวเรื่องแบบนี้นะครับ เอลียากินและรีบเดินทางไปเฝ้าพระเจ้าที่ภูเขาโฮเร็บ การได้พบพระเจ้าต่างหาก ทำให้ท่านอิ่มใจอย่างแท้จริง เพราะท่านเหนื่อยอ่อนและท้อใจในการดำเนินชีวิต อาหารฝ่ายร่างกายไม่พอให้เราไปถึงเมืองสวรรค์ พระเยซูเจ้าจึงเสด็จมาในโลกนี้และประทานพระองค์เอง เป็นอาหารเลี้ยงวิญญาณแก่เรา ไม่มีพระคัมภีร์ตอนใดอีกแล้วที่พระเจ้าตรัสเรื่องศีลมหาสนิทที่ประทานให้แก่เราชัดเจนเท่าพระวรสารนักบุญยอห์นบทที่หก ที่เราอ่านกันในวันนี้ ไม่มีพระคัมภีร์ของคาทอลิกมีภาคพันธสัญญาเดิมสี่สิบหกเล่ม พันธสัญญาใหม่ ยี่สิบเจ็ดเล่มนะครับพระเยซูเจ้าประสูติมาในโลกนี้เป็นจุดแบ่งพันธสัญญาเดิมพันธสัญญาใหม่ สี่สิบหกเล่ม ยี่สิบเจ็ดเล่ม รวมกันเป็นเจ็ดสิบสามเล่ม ไม่มีตอนไหนที่พูดถึงศีลมหาสนิทชัดเจนเท่าบทพระคัมภีร์ที่เราอ่านกันในวันนี้เพราะพระเยซูเจ้าเป็นผู้ตรัสเองว่าเราเป็นปัง ทรงชีวิต เราเป็นอาหารที่ลงมาจากสวรรค์พระบิดาเจ้าทรงประทับตรารับรองเราจะให้อาหารนี้แก่ท่านอาหารที่เราจะให้ขนมปังที่เราจะให้คือเนื้อและโลหิตของเราเพราะฉะนั้นไม่มีพระคัมภีร์ตอนไหนที่พูดถึงศีลมหาสนิทชัดเจนเท่านี้อีกแล้วนะครับ ในวันนี้บทพระคัมภีร์จึงมีประโยคที่พระเยซูเจ้าตรัสว่า เราเป็นปังทรงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์ ใครที่กินปังนี้จะมีชีวิตอยู่ตลอดไป และปังที่เราจะให้นี้คือเนื้อของเราเพื่อให้โลกมีชีวิต นี่เป็นพระวรสารตอนต่อกันมาสัปดาห์ที่สามแล้วนะครับเราอ่านกันมาสามอาทิตย์แล้ว ที่เรื่องที่พระเยซูเจ้าทรงทวีขนมปังเลี้ยงคน ห้าพัน คน และเสด็จข้ามฝั่งทะเลสาบกาลิลี มายังเมืองกาเปอร์นาอุม แล้วเขาก็ตามไปอีกนะครับนี่แหละครับพอทวีขนมปัง เลี้ยงเขา เราพระเยซูเจ้าข้ามฝั่งทะเลสาบมาเมืองคาเปอร์นาอุมเขาก็ตามมาแล้วพระเยซูเจ้าก็เทศสอนเรื่องนี้ว่าอย่าแสวงหาอาหารที่กินแล้ว หิว จงแสวงหาอาหารที่กินแล้วไม่หิวแล้วก็ไม่กระหายอีก อาทิตย์ที่แล้วเราได้อธิบายว่าคนที่มีจิตใจฝักใฝ่ของฝ่ายโลก ก็จะแสวงหาแค่อาหารที่ทำให้อิ่มท้อง และอร่อยลิ้นเท่านั้นแล้วก็ ตายไป เขาไม่เข้าใจเรื่องอาหารฝ่ายวิญญาณและหน้าที่ของเราก็คือต้องรู้จักเปิดใจ คำนี้เป็นคำหลักเลยนะครับ ชาวยิวไม่เข้าใจเรื่องนี้เพราะเขาปิดใจเราต้องเปิดใจอาหารแบบใหม่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ถ้าเราไม่สนใจเราไม่เชื่อ ชาวยิวบอกว่าท่านเป็นใคร แต่ก่อนนี้โมเสสให้มีมานาตกจากฟ้าเลี้ยงบรรพบุรุษของเราแล้วบรรพบุรุษเราก็ตายไปหมดแล้ว แต่ตอนนี้พระเยซูเจ้ากำลังจะพูดถึง ศีลมหาสนิทถ้าเกิดเขาไม่เปิดใจ เปิดใจให้กับพระเยซูเจ้าและแสวงหาอาหารที่กินแล้วไม่เสื่อมสลาย ชาวยิวไม่เปิดใจ ไม่มีความเชื่อในพระเยซูเจ้าก็บ่นว่าเหลวไหล พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า เลิกบ่นพึมพำกันเสียที ไม่มีใครมาหาเราได้ นอกจากพระบิดาผู้ทรงส่งเรามาจะชักนำเขา และเราจะทำให้เขากลับคืนชีพในวันสุดท้าย ก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะเข้าใจ ต้องเป็นคนที่พระบิดาทรงชักนำมา เพราะฉะนั้นการจะเข้าใจเรื่องศีลมหาสนิท การจะศรัทธาต่อศีลมหาสนิท บางทีก็อาจจะต้องเป็นคนที่พระเป็นเจ้าอวยพรชีวิต ข้อนี้ยังเตือนใจเราอีกว่ามีบางคนเข้าใจเรื่องปังทรงชีวิตที่พระเยซูเจ้าทรงมอบพระองค์เป็นอาหารเลี้ยงวิญญาณแก่เราได้ง่ายเพราะพระบิดา ทรงชักนำเขา เราเข้าใจเรื่องศีลมหาสนิทง่าย แต่ก็มีบางคนเชื่อยากเหลือเกินเหมือนเขาไม่อยู่ในรายชื่อที่พระบิดาทรงชักนำให้มารู้จักพระเยซูเจ้า แต่แม้เราจะไม่อยู่ในรายชื่อ หากใจเราไม่แข็งกระด้างเกินไป เราก็สามารถเข้าไปใกล้ๆเพื่อฟังพระเยซูเจ้าและรับคำสอนของพระองค์ไว้ได้ ผู้ที่เชื่อในเรา ก็มีชีวิตนิรันดร เราเป็นปังทรงชีวิต เราจะเห็นได้ว่าพระเยซูเจ้า ทรงประทาน ศีลมหาสนิทแก่เราเพราะฉะนั้นศีลมหาสนิทที่เป็นของประทาน เราอาจจะใช้คำอีกคำหนึ่งศีลมหาสนิทเป็นของขวัญ พระเยซูเจ้าทรงประทานให้โดยพระบิดาเจ้าทรงประทับตรารับรองในเครื่องหมายอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงทวีขนมปังว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า การทวีขนมปังเลี้ยงคน ห้าพัน คนเป็นเครื่องหมาย เป็นเครื่องหมายที่พระบิดาทรงประทับตราว่านี่คือพระบุตรของพระเจ้าเขาสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่คือ เลี้ยงคน ห้าพัน คนแต่ปรากฏว่าคน ห้าพัน คน ไปติดใจอยู่กับขนมปัง มองไม่เห็นว่าพระเยซูเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่พระบิดา ประทานแก่พวกเราพอพระเยซูเจ้าบอกว่าพระองค์เป็นปังที่ลงมาจากสวรรค์พวกเขาก็ลังเลไม่เชื่อ พระบิดาอุตส่าห์ประทับตราประทับตราพระบุตรให้ทำเครื่องหมายอัศจรรย์ เพราะฉะนั้นบางทีเราก็ติดใจอยู่แค่ขนมปังความอร่อยดินเหมือนเราไปไม่ถึงเรื่องลึกซึ้งที่พระเยซูเจ้ากำลังจะตรัสกับเรา เดี๋ยวพบกันช่วงที่สองครับ
ใครจะรักลูกมากเท่าผู้เป็นแม่ ใครจะดูแลแม่และลูกได้ดีเท่าผู้เป็นพ่อ และอะไรจะร้อยใจให้อิ่มสุขได้เท่าลูก โลกนี้มีเด็กเกิดวันละนับหมื่นนับแสนคน ถ้าพวกเขาไม่ได้เติบโตด้วยความรักของพ่อแม่ ก็จะเป็นสมาชิกที่สร้างปัญหาแก่สังคมในอนาคต และโลกจะมีสันติสุขได้อย่างไร พ่อแม่ลูก ความภาคภูมิใจและภาระที่ไม่มีใครทำแทนได้ สถาบันที่พัฒนาชีวิตและสังคม ด้วยความห่วงใยจากสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย
เราเป็นคนนะครับเวลาเราจะให้ของอะไรใคร เราก็ให้ของดีๆนะครับ เวลาจะเอาผ้าคลุมแท่นสง่างามเราก็ไปตัดผ้าอย่างดี ผ้าปูแท่นขาวสะอาดปักไหมดิ้นทอง จะถวายพระก็ถวายของดีๆแม้แต่เราเป็นคนเรายังรู้จักให้ของดีๆแก่กัน เมื่อกี้พ่อบอกว่าศีลมหาสนิทเป็นของประทานที่พระเยซูเจ้าประทานให้แก่เรา พอพระองค์จะออกจากโลกนี้ พระองค์ให้ของขวัญแก่เรา พระองค์ให้ของดีๆแล้วเป็นของดีที่สุดเลยคือพระองค์ให้ชีวิตของพระองค์ เพราะฉะนั้นศีลมหาสนิทนี่เป็นเรื่อง ของประทานประเสริฐที่พระเยซูเจ้าประทานพระองค์เองเป็นอาหารเลี้ยงวิญญาณแก่เรา บทอ่านที่หนึ่งในวันนี้นะครับนำมาจากหนังสือพงศ์กษัตริย์ฉบับที่หนึ่ง เล่าเรื่องที่เกิดในพันธสัญญาเดิมคือก่อนพระเยซูเจ้าเสด็จมาบังเกิดนะครับเมื่อกี้ช่วง แรกพ่อบอกแล้วว่า พระเยซูเจ้าประสูติมาเป็นจุดแบ่ง พันธสัญญาเดิมหนังสือพระคัมภีร์สี่สิบหกเล่ม พันธสัญญาใหม่หนังสือพระคัมภีร์ยี่สิบเจ็ดเล่มสี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้น เรื่องของ ประกาศกเอลียาในวันนี้นำมาจากหนังสือพงศ์กษัตริย์ฉบับที่หนึ่งนะครับอยู่ในภาคพันธสัญญาเดิมนะครับ ต้องการจะอธิบายว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเอาใจใส่คนของพระองค์ อาทิตย์ที่แล้วพระเจ้าทรงเลี้ยงชาวอิสราเอลให้มีอาหารรับประทานด้วยมานาในทะเลทรายอาทิตย์ที่แล้วบทอ่านที่หนึ่ง เล่าเรื่องโมเสสนะครับทูลขอบอกว่าชาวอิสราเอลไม่มีอาหารพระเป็นเจ้าทรงให้มีมานาตกจากฟ้ามาให้เขากินในทะเลทราย อาทิตย์นี้พระเจ้าทรงเลี้ยงดูเอลียานะครับซึ่งเป็นประกาศกของพระเจ้า เอลียากำลังหนีการตามฆ่าเอาชีวิตจากมเหสีเยเซเบล และกำลังเดินทางไปโฮเร็บภูเขาของพระเจ้า ทำไมทำไมเอลียาต้องหนีมเหสีเยเซเบลนะครับก็เพราะมเหสีเยเซเบลจะตามฆ่าเอลียา เอลียาต้องการจะพิสูจน์ให้ชาวอิสราเอลเห็นว่า พระเป็นเจ้าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ ส่วนพระ สมณะของพระบาอัลเป็นพระเท็จเทียมนะครับก็มีการท้าประลองกันเรียกไฟจากฟ้ามาเผาเครื่องบูชาการประลองนี้ก็จัดที่ภูเขาคาแมนนะครับ สมณะของพระบาอัลก็เอาเหล็กแหลมมาขีดตามตัวเต้นร้องตั้งแต่เช้ายันบ่ายประกาศกเอลียาก็บอกเอาอีกร้องดังๆอีก เต้นเต้นเต้นอีกบางทีพระบาอัลกำลังหลับอยู่ก็ได้จะได้ตื่น นะครับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นปรากฏว่าพอตก เย็นประกาศก เอลียาก็ ขุดสนามเพลาะรอบพระแท่นบูชานะครับบนแท่นบูชามีโคสับ เป็นชิ้น แล้วก็เทน้ำลงไปสนามเพลาะ รอบแท่นบูชาแล้วประกาศกเอลียาก็ ขอพระเป็นเจ้าโปรดส่งไฟ ก็มีไฟลงมาเผาเครื่องบูชา ชาวอิสราเอลได้เห็นแล้วว่าพระเป็นเจ้าทรงเป็นพระเป็นเจ้าเที่ยงแท้นะครับแต่มเหสีเยเซเบลผู้ซึ่งอุปถัมภ์พระเท็จเทียมพระบาอัลโกรธส่งทหารไปตามฆ่าเอลียานะครับเพราะฉะนั้นเอลียาก็จะเดินทางไปยังภูเขาโฮเรบ ภูเขาของพระเจ้า ภูเขาโฮเรบ เป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับ ของภูเขา ซีนาย โมเสสพบพระเจ้าบนภูเขาซีนายไปรับพระบัญญัติสิบประการบนภูเขาซีนาย ประกาศกเอลียาท้อใจได้พิสูจน์ให้ชาวอิสราเอลเห็นแล้วว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ โดยการเรียกไฟจากฟ้า มาเผาเครื่องบูชา ในขณะที่สมณะของเทพบาอัลทำไม่ได้ แต่การชนะประลองทำให้มเหสีเยเซเบลผู้อุปถัมภ์เทพบาอัลโกรธแค้นยิ่งนัก ส่งทหารออกตามฆ่าท่าน นะครับและในบทอ่านที่หนึ่งพระคัมภีร์ก็เล่าว่า ส่วนเอลียาเดินทางเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเป็นระยะเดินทางหนึ่งวัน เขาไปนั่งใต้พุ่มไม้คิดอยากตายอธิษฐานว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าเพียงเท่านี้ก็พอแล้ว โปรดเอาชีวิตของข้าพเจ้าไปเถิด ข้าพเจ้าไม่ดีกว่าบรรพบุรุษของข้าพเจ้าเลย แต่นั่นก็เป็นเพียงการจัดสรรอาหารฝ่ายร่างกายมาให้แก่ท่านเท่านั้น พอเอลียาบ่นว่า ให้ให้ให้ท่านตายดีกว่าท่านก็ไม่ดีกว่าบรรพบุรุษของท่านหมายความว่าบรรพบุรุษของท่านก็เป็นคนที่ ไม่เชื่อฟังพระเจ้าและก็ได้รับโทษท่านก็ คงจะรับชะตากรรมเดียวกันนะครับ ปรากฏว่าขณะที่บ่นเสร็จแล้วเขานอนหลับ ใต้พุ่มไม้ทันใดนั้นทูตสวรรค์มาแตะตัวเขาและพูดว่าจงลุกขึ้นและกินเถิด เขามองเห็นขนมปังปิ้งบนก้อนหินร้อนและเหยือกน้ำอยู่ใกล้ศีรษะ เอลียากินและรีบเดินทางไปเฝ้าพระเจ้าที่ภูเขาโฮเรบนะครับซึ่งเป็นอีกชื่อหนึ่งของภูเขาซีนาย การได้พบพระเจ้าต่างหากทำให้อิ่มใจอย่างแท้จริง ลูก มาเป็นประกาศกของพระองค์พิสูจน์ให้ประชาชนเห็นความจริงแล้วว่าพระเป็นเจ้าทรงเป็นพระเที่ยงแท้แต่ลูกได้แค่นี้เอง โดนตามฆ่าพระองค์อยู่ไหนคล้ายๆกับเอลียาจะไปที่ภูเขาโฮเรบ ภูเขาซีนาย พบพระเจ้าเพื่อพระเป็นเจ้าจะได้ ตอบท่านทำไมท่านรับใช้พระเป็นเจ้าแล้วโดนทำแบบนี้ การพบพระเจ้าเป็นสิ่งที่ท่านอิ่มมากกว่าอยากจะพบพระเจ้าแล้วจะได้มีความสุขในชีวิตนะครับ การได้พบพระเจ้าต่างหากทำให้ท่านอิ่มใจอย่างแท้จริงเพราะท่านเหนื่อยอ่อนและท้อใจในการดำเนินชีวิต เราจะเห็นได้ว่าอาหารฝ่ายร่างกาย ไม่พอให้เราไปถึงเมืองสวรรค์ เอลียากินขนมปังแล้วก็จริงทูตสวรรค์ ปลุกเอลียามาสั่นตัวท่านท่านตื่นมาเห็นขนมปังอยู่บนก้อนหินร้อนพร้อมกับเหยือกน้ำ แต่สิ่งที่ท่านต้องการมากกว่านั้นคือว่า ท่านอยากจะพบพระเจ้าแล้วท่านจะได้อิ่มใจ เพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าจึงเสด็จมาในโลกนี้และประทานพระองค์เองเป็นอาหารเลี้ยงวิญญาณแก่เรา ในศีลมหาสนิท เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันช่วงที่สามครับ
เราแต่ละคนเป็นความรักของพระเจ้า ชีวิตและความเป็นอยู่ของเราเป็นการต่อเนื่องแห่งความรักและพระเมตตาของพระองค์ ธรรมชาติรอบข้างเราเป็นความรักของพระองค์ที่เราสามารถสัมผัสจับต้องได้ และเพื่อนพี่น้องก็เป็นความรักของพระองค์ที่เราได้รับและต้องรักตอบ
ประกาศกเอลียาต้องการจะไปให้ถึงภูเขาโฮเร็บหรือภูเขาซีไนเพื่อพบพระเจ้า การได้พบพระเจ้าต่างหากที่ทำให้ท่านอิ่มใจในชีวิต บางทีก็อาจจะสะท้อนความคิดแบบมนุษย์นะครับว่าพระองค์อยู่ไหนพระองค์ต้องมาตอบคำถามผมผมรับใช้พระองค์แทบตายทำไมผมถูกเขา ตามล่าประหารชีวิต แต่พอเอลียาได้พบพระเจ้าแล้วการทวงทุกอย่างจากพระผู้เป็นเจ้าหายไปหมดเลยครับเพราะว่าพระคัมภีร์เล่าว่าท่านไปหลบอยู่ในถ้ำแล้วท่านก็นึกอยู่ว่าพระอยู่ไหนปรากฏว่าปากถ้ำก็มีแผ่นดินไหวท่านเคยพระเป็นเจ้ามาละออกไปไม่พบพระเจ้า ท่านก็ กลับเข้าไปในถ้ำสักพักหนึ่งก็มีลมพายุพัดมา แรงกล้าจนหินแตกท่านก็บอกพระเป็นเจ้ามาละ พายุแรงกล้าเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องแผ่นดินไหว เป็นเหมือนตอนที่โมเสสขึ้นไปบนภูเขาซีไนแล้วพระเป็นเจ้า เสด็จมา เอลียาก็คิดว่าพระเจ้าต้องอยู่ในพายุ ต้องอยู่ในแผ่นดินไหว เอลียานั่งอยู่ปากถ้ำปรากฏว่ามีสายลมอ่อนๆพัดมาแล้วเอลียาก็รู้สึกว่าพระเป็นเจ้าโอบกอดท่านไว้ พระเป็นเจ้าไม่ได้อยู่ในแผ่นดินไหว พระเป็นเจ้าไม่ได้อยู่ในพายุทำให้หินแตก แต่พระเป็นเจ้าทรงอยู่ในชีวิตเรียบง่าย เพราะฉะนั้นเอลียาพอใจแล้วแค่นี้เอง พระเป็นเจ้าทรงโอบกอดเราพระองค์ไม่ต้องตอบคำถามลูกแล้วลูกพอใจแล้วลูกได้พระองค์ครอบครองแล้ว บัดนี้พ่อเจอขออ่านบทพระวรสารนะครับที่เราจะฟังในวันนี้ว่าพระเยซูเจ้าทรงสนทนากับชาวยิวอย่างไรบ้าง เวลานั้นชาวยิวบ่นพึมพำไม่เห็นด้วยกับพระเยซูเจ้าที่ตรัสว่าเราเป็นปังซึ่งลงมาจากสวรรค์ เขาพูดกันว่า คนคนนี้ไม่ใช่เยซูบุตรของยอเซฟหรือ เรารู้จักทั้งบิดาและมารดาของเขาดีแล้วเขาพูดได้อย่างไรว่าเราลงมาจากสวรรค์ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า เลิกบ่นพึมพำกันเสียทีเถิด ไม่มีใครมาหาเราได้นอกจากพระบิดาผู้ทรงส่งเรามาจะทรงชักนำเขา และเราจะทำให้เขากลับคืนชีพในวันสุดท้าย มีเขียนไว้ในหนังสือของบรรดาประกาศกว่า ทุกคนจะได้รับคำสอนจากพระเจ้า ทุกคนที่ได้ฟังพระบิดาและเรียนรู้จากพระองค์ ก็มาหาเรา ไม่มีใครได้เห็นพระบิดานอกจากผู้ที่มาจากพระเจ้า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ผู้ที่เชื่อในเราก็มีชีวิตนิรันดร เราเป็นปังแห่งชีวิต บรรพบุรุษของท่านทั้งหลายได้กินมานาในถิ่นทุรกันดาร แล้วยังตาย แต่ปังที่ลงมาจากสวรรค์เป็นอย่างนี้คือผู้ที่กินปังนี้แล้วจะไม่ตาย เราเป็นปังทรงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์ใครที่กินปังนี้จะมีชีวิตอยู่ตลอดไป และปังที่เราจะให้นี้ คือเนื้อของเรา เพื่อให้โลกมีชีวิต พ่อถึงบอกว่าไม่มีบทพระคัมภีร์เล่มไหนตอนไหนที่พูดถึงศีลมหาสนิทชัดเจนเท่านี้อีกแล้วนะครับ ปรากฏว่า พระเยซูเจ้าทรงทราบข้อนี้ดีนะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆพระเยซูเจ้าจะประทานพระกายพระโลหิตให้เรากินอย่างไม่มีเหตุผล เราต้องการอาหารฝ่ายวิญญาณเพราะเราต้องเดินทางผ่านโลกนี้เพื่อไปสวรรค์ให้ได้ เราจงสังเกตนะครับชาวอิสราเอลกินมานาแล้วมีเรี่ยวแรงเดินทางผ่านทะเลทรายแห้งแล้ง ทุรกันดาร ผ่านสภาพไม่มีแผ่นดินเป็นบ้านเมืองของตนเอง เพื่อไปยังดินแดนแห่งพระสัญญาที่พระเจ้าทรงประทานให้ เอลียากินขนมปังกับดื่มน้ำแล้วจะต้องเดินทางฝ่าการตามฆ่าของมเหสีเยเซเบลผ่านถิ่นทุรกันดารเพื่อไปพบพระเจ้าที่ภูเขาโฮเร็บ พวกเราทุกคนก็ต้องรับศีลมหาสนิท ปังทรงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์ แต่ศีลมหาสนิทแตกต่างจากมานาที่ชาวอิสราเอลกินและแตกต่างจากขนมปังที่เอลียากิน เพราะเมื่อเรารับศีลมหาสนิทเราได้พบพระเจ้าและเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์เลย ชาวอิสราเอลต้อง กินมานาแล้วเดินไปแผ่นดินพระสัญญา เอลียาต้องกินขนมปังแล้วไปถึงภูเขาโฮเร็บ แต่เรารับศีลมหาสนิทแล้วเราเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าทันทีเดี๋ยวนั้นเลย เพราะเมื่อเรารับศีลมหาสนิทเราได้พบพระเจ้าและเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์เลย แม้เราต้องเดินทางชีวิตในโลกนี้เพื่อไปสวรรค์แต่บัดนี้การเดินทางกับจุดหมายปลายทางเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วในศีลมหาสนิท ในพระคัมภีร์วันนี้พระเยซูเจ้าตรัสว่าบรรพบุรุษของท่านทั้งหลายได้กินมานาในถิ่นทุรกันดารแล้วยังตาย แต่ปังที่ลงมาจากสวรรค์เป็นอย่างนี้ คือผู้ที่กินปังนี้แล้วจะไม่ตาย เราเป็นปังทรงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์ใครที่กินปังนี้จะมีชีวิตอยู่ตลอดไป เป็นและปังที่เราจะให้นี้คือเนื้อของเรา เพื่อให้โลกมีชีวิต บทอ่านที่สองจดหมายนักบุญเปาโลถึงอัครสาวกถึงชาวเอเฟซัสนะครับ นักบุญเปาโลเชิญชวนคริสตชนชาวเอเฟซัสและพวกเรา จงดำเนินชีวิตในความรัก ดังที่พระคริสตเจ้าทรงรักเราและทรงมอบพระองค์เพื่อเรา ทรงมอบพระองค์เพื่อเรา โดยสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปมนุษย์แล้ว ยังทรงมอบพระองค์ในศีลมหาสนิทเป็นอาหารเลี้ยงวิญญาณแก่เรา ดำเนินชีวิตในความรักแบบพระเยซูเจ้าทำอย่างไร นักบุญเปาโลก็บอกว่าท่านทั้งหลายจงขจัดความขมขื่น ความโกรธ การขู่ตะคอก การนินทาว่าร้ายและความไม่ดีงามทั้งหลาย แต่จงมีใจโอบอ้อมอารี มีเมตตาต่อกัน ให้อภัยกัน ดังที่พระเจ้าทรงให้อภัยท่านในองค์พระคริสตเจ้าเถิด การรับศีลมหาสนิทเป็นอาหาร วิญญาณเปลี่ยนเราให้สามารถมีความประพฤติเช่นนี้ได้เพราะพระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิทที่เรารับ เปลี่ยนเราให้เป็นเหมือนพระองค์ ที่ทรงมาดำเนินชีวิตในตัวเรา มหาสนิท มาทรงเป็นหนึ่งเดียวกันกับเรา สวัสดีครับ